สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ศรัทธาทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไป สู่ดินแดนกรุงเก่า พระนครศรีอยุธยา เมืองประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของสงคราม ความศรัทธา และเหล่าเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิชา ท่ามกลางยุคสมัยที่บ้านเมืองกำลังฟื้นคืนหลังการเสียกรุงครั้งที่สอง ยังมีพระเถระรูปหนึ่ง ผู้เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ช่วยรวบรวมสรรพวิชาตำราโบราณไม่ให้สูญหาย ผู้เป็นหนึ่งในยอดพระเกจิยุคแรกแห่งรัตนโกสินทร์ พระเถระรูปนั้นคือ หลวงพ่อรอด หรือหลวงพ่อเสือ วัดประดู่ทรงธรรม ตำนานที่ยังคงเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวตำนานหลวงพ่อรอด วัดประดู่ทรงธรรม พระนครศรีอยุธยา คือสถานที่ที่หลวงพ่อรอดได้บำเพ็ญเพียรและบูรณปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมาใหม่ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในช่วงเวลาที่กรุงศรีอยุธยาเพิ่งเสียกรุงครั้งที่สอง ตำราวิชาหลายอย่างสูญหายไปเป็นจำนวนมาก แต่โชคดีนักที่ยังมีพระเถระผู้เล็งเห็นคุณค่าของศาสตร์โบราณ ท่านจึงทุ่มเทรวบรวมตำรับตำรา ตั้งแต่คัมภีร์ในสายพระปริยัติ ยันตำราพิชัยสงคราม ยัน อักขระ โหราศาสตร์ มวยโบราณ กระบี่กระบอง ตำรายา สมุนไพร และศิลปะวิชา ยี่สิบ ประการ ราวกับท่านเกิดมาเพื่อรักษามรดกทางปัญญาของแผ่นดินกรุงเก่าเอาไว้ไม่ให้สูญหาย หลวงพ่อรอดจึงถูกนับว่าเป็นสุดยอดพระเกจิรุ่นแรกของอยุธยา ซึ่งเก่ากว่าพระเกจิชื่อดังหลายท่าน เช่น หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ และหลวงพ่อปั้นวัดพิกุล วัดประดู่ทรงธรรมในยุคนั้น เปรียบเสมือนสำนักเขาอ้อแห่งกรุงเก่า เป็นตักศิลาแห่งภาคกลาง ทั้งสายปริยัติและสายปฏิบัติ พระหนุ่ม พระเณร ผู้แสวงหาความรู้มากมาย ต่างเดินทางมาศึกษาที่สำนักนี้กับหลวงพ่อรอด สำนักแห่งนี้เป็นดั่งประตูวิชาที่เปิดให้เกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในยุคต่อๆมา ได้เข้ามารับการถ่ายทอดความรู้ และยังคงนำไปใช้สร้างประโยชน์แก่พุทธศาสนาสืบต่อมาจนปัจจุบัน พระคณาจารย์ที่ได้รับวิชาจากวัดประดู่ทรงธรรมมีมากมาย เช่น หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ หลวงปู่ปลื้มวัดสวนหงส์สุพรรณบุรี หลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงชลบุรี หลวงพ่อใหญ่ หลวงปู่ดู หลวงปู่ศรีวัดสแก อาจารย์เฮงไพรวัน หลวงพ่อนาค หลวงพ่อสละ วัดประดู่ทรงธรรม หลวงพ่อกี วัดหูช้าง นนทบุรี หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสน ราชบุรี หลวงปู่เทียม วัดกษัตราธิราช เป็นต้น มีเรื่องเล่าขานว่า ตอนปี ศูนย์หก หลวงพ่อเทียม วัดกษัตราธิราช หลวงพ่อกี วัดหูช้าง หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสน ทั้งสามองค์ในขณะนั้นอยู่ในวัยแค่ หกสิบ นิดๆ ถือเป็นเกจิรุ่นใหม่ที่จะมาแทนเกจิรุ่นเก่ายุค สองพันห้าร้อย และทั้งสามเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน โดยเป็นศิษย์ของกงจาบแห่งวัดประดู่ทรงธรรม เมื่อตอนทางวัดปราสาทหลอมโลหะได้นำแผ่นชนวนไปมอบให้เกจิที่มาร่วมพิธีลงยันต์ ปรากฏว่าขณะที่หลอมอยู่มีตะกรุดสองดอกไม่ละลาย เมื่อตักขึ้นมาสอบถามก็ทราบว่าเป็นของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาอายุ แปดสิบ ปี กับหลวงปู่สอนวัดเสริงสางอายุ เจ็ดสิบเก้า เมื่อมีตะกรุดไม่ละลายจึงเกิดความฮือฮาขึ้นในงาน พิธีการรีบประกาศออกใหม่ ทั้งหลวงพ่อเทียม หลวงพ่อกี หลวงพ่อแทน นั่งอยู่รวมกัน จึงปรึกษากันว่า เขาแสดงฤทธิ์กันแล้ว เดี๋ยวพวกเราแสดงกันบ้างดีกว่า ทั้งสามองค์ก็ขมักเขม้น ลงแผ่นชนวน เมื่อมอบให้กรรมการไปหลอม หลอมอยู่พักใหญ่ก็ไม่ยอมละลาย จึงช้อนขึ้นมา ทั้งหมดมีอยู่สามแผ่น แล้วถามว่าเป็นของใคร ก็ปรากฏว่าเป็นของหลวงพ่อเทียม หลวงพ่อกี หลวงพ่อแทน พระสมุอัมพลจึงขอถ่ายรูปกับหลวงพ่อแทนเป็นที่ระลึก จากรายชื่อที่กล่าวมานี้ คือหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกว่าสำนักวัดประดู่ทรงธรรม คือแหล่งฟักตัวของพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมาก ต่างได้รับอิทธิพลวิชาจากหลวงพ่อรอดแทบทั้งสิ้น สำนักแห่งนี้มีวิชาสำคัญที่โด่งดังที่สุดคือ วิชาการทำตะกรุด เป็นต้นกำเนิดของตะกรุดสายดังมากมาย เช่น ตะกรุดมหาระงับ ตะกรุดมหารูด ตะกรุดมหาจักรพรรดิ ตะกรุดมหาพิชัยสงคราม ตะกรุดมหาละลวย ตะกรุดมหาอำนาจ ตะกรุดมหาปราบ นอกจากนี้ยังมีวิชาสร้างพระพรหมทรงรัศมีที่โด่งดังที่สุดในอยุธยา โดยหลวงปู่ศรี หลวงปู่ดู และอาจารย์เฮงไพรวัน ต่างก็สร้างตามตำราของวัดประดู่ทรงธรรมทั้งสิ้น อีกหนึ่งวิชาที่เป็นเอกลักษณ์คือ ยันณชพันรังสี ยันชั้นสูงด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดและคุ้มภัย เป็นยันประจำสำนัก แม้แต่หลวงพ่อเมียน วัดโพกบเจ้า ยังได้รับปรากฏในนิมิต และนำมาเป็นยันประจำตัวของท่าน และยันจักรพรรดิตราธิราช เป็นของส่วนพระองค์ของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ท่าน และมีลงได้หลายแบบ เท่าที่ทราบมีอยู่ห้าแบบ เป็นที่สุดของวิชาสายวัดประดู่แล้ว การเดินมีเคล็ดลับพิสดารมาก โดยจะสัมพันธ์กับพิชัยสงคราม อาจารย์ท่านว่าอย่างนั้น ท่านเล่าว่า ครูของท่านไปเรียนกับหลวงปู่สุขเรื่องยันจักรพรรดินี้ หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าชัยนาท ท่านได้ธุดงค์มาเรียนยันนี้กับหลวงพ่อรอด เสือ อดีตเจ้าอาวาสวัดประดู่ทรงธรรม ตั้งแต่ก่อนสมัยพระวิสุทธาจารย์ เลื่อง ที่ว่ากันว่าสร้างพระคลองตะเคียนวัดประดู่นั่นเอง ยันนี้ขึ้นต้นได้หลายแบบ และตัวตารางก็มีหลายแบบ ส่วนการเดินนั้นก็เดินตามตาม้า หมากรุก แต่มีค่ายกลพลางไว้แบบเส้นผมบังภูเขา ส่วนการเดินแบบตรีวิกรมนั้นไม่รู้ที่มาแบบตรีวิกรมนี้มาจากไหน เพราะของเดิมมีแค่เดินตามตาม้า และที่พิสดารก็เป็นค่ายกลอักษรคำว่าตรีวิกรมนั้น สัมพันธ์กับแนวคิดเรื่องนารายณ์สิบปาง ซึ่งอวตารลงมาปราบทุกเข็นบนโลก ก้าวขาลงมาสามก้าวหมายถึงเป็นใหญ่ในสวรรค์ มนุษย์ และนาคพิภพ ส่วนทางไสยวนิกายนั้น ถือว่าเป็นท่ารำของพระศิวะหลังจากทรงเบิกบานที่ปราบอสูรสำเร็จอยู่ในคัมภีร์นาฏยศาสตร์ ดังนั้นสำนักวัดประดู่ทรงธรรมคือสถานที่เรียนครบทั้ง ปริยัติธรรม สมถกรรมฐาน อาคมและอักขระยันต์ ตำราพิชัยสงคราม มวยโบราณกระบี่กระบอง ตำรายาสมุนไพร ตำราพระคาถาโบราณ และหลักธรรมคำสอนแห่งพระไตรปิฎก พระเกจิผู้ยิ่งใหญ่หลายองค์ล้วนผ่านสำนักแห่งนี้ทั้งสิ้น นี่คือเครื่องยืนยันว่า วัดประดู่ทรงธรรม เปรียบดังมหาวิทยาลัยพระเวทแห่งอยุธยา และผู้เป็นรากฐานให้ความรุ่งโรจน์นี้คือ หลวงพ่อรอด ที่มาของนาม หลวงพ่อรอด หรือหลวงพ่อเสือ ชื่อเสือของท่านมีสองกระแสเล่าขาน บางคนว่า ท่านชื่อเดิมว่า รอด แต่มีอุปนิสัย องอาจ ดุดัน น่าเกรงขามดังเสือ อีกกระแสหนึ่งกล่าวไว้ว่า มีอยู่คืนหนึ่ง เคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านตั้งฉายาให้อย่างไม่ตั้งใจ ครั้งนั้นหลวงพ่อรอดเดินทางโดยเรือแล้วแวะค้างคืนที่บ้านเสือข้าม ชาวบ้านเตือนว่า บริเวณนี้ตอนดึกจะมีเสือใหญ่ข้ามน้ำ กลัวท่านจะเป็นอันตราย แต่ท่านกลับยิ้มและบอกว่าไม่เป็นไร ชาวบ้านจึงกลับไปและลือกันว่า ถ้าเช้าขึ้นมาหลวงพ่อยังอยู่ เป็นพระดีมีวิชา แต่ถ้าหายไปก็คงต้องเก็บศพเผาเอากุศล พอรุ่งเช้าปรากฏว่าหลวงพ่อรอดนั่งหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ยังอยู่บนเรือเหมือนเดิม ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านจึงเรียกท่านว่า หลวงพ่อรอดรอดจากเสือ บางท่านก็เชื่อว่า ท่านสำเร็จวิชาเสือสมิง จึงไม่มีสัตว์ร้ายหน้าไหนกล้าแตะต้องท่าน เมื่ออยุธยาแตก ผู้คนหนีภัยสงคราม วัดวาอารามรกร้าง พระเณรต่างหายไป หลวงพ่อรอดก็จำต้องอพยพไปพำนักที่วัดบางหว้าใหญ่ หรือวัดระฆัง ฝั่งธนบุรี ต่อมาภายหลังเมื่อแผ่นดินเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ท่านจึงย้อนกลับมาและเริ่มบูรณะวัดประดู่และวัดโรงธรรมขึ้นมาใหม่ทั้งหมด หลวงพ่อรอดเสือ ท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกตั้งแต่ต้นรัชกาลที่หนึ่ง ดังมีปรากฏในจดหมายเหตุและบันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เรื่องราวของหลวงพ่อรอดเสือ ไม่ใช่เพียงประวัติของพระเกจิรูปหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์แห่ง ปัญญา ความอุตสาหะ และการรักษามรดกศรัทธา ในยุคที่ชาติบ้านเมืองล่มสลาย ท่านกลับยืนหยัดรักษาตำรา รักษาธรรม และสร้างนักปราชญ์รุ่นใหม่ให้สืบทอดต่อไปไม่สิ้นสุด และนี่เองคือเหตุผลที่ชื่อของหลวงพ่อรอดยังถูกกล่าวขานไม่รู้จบ เป็นแบบอย่างแห่งความเพียร ความตั้งใจ และความศรัทธาอย่างแท้จริง ขอให้เรื่องเล่านี้จุดประกายศรัทธาในใจของทุกท่าน ดังเช่นแสงธรรมที่หลวงพ่อรอดเคยส่องไว้แก่ลูกหลานชาวอยุธยาและชาวไทยทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับพระเกจิและตำนานศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปครับ สวัสดีครับ